นั่งรถจากบ้านถาวร ไปอำเภอนางรอง เดินทางลัด หมู่บ้านมาเนาะผ่านบ้านไสบัวค่ะผ่านบ้านไสบัวตอนนี้ถึงบ้าน ผ่านบ้านสวายสอแล้วก็มาผ่านบ้าน กำลังเข้าบ้านหนองม่วงเนาะ อันนี้คือถนนสายลัดที่ใกล้ค่ะลัดไปนางรอง ทางลัดทางลัดไปนางรอง ตอนนี้อยู่ในหมู่บ้าน หนองม่วงค่ะ เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่เหมือนกันค่ะ อ่า ไปเรื่อยๆ ชมทิวทัศน์ข้างทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เขาถม ถมที่ถมทางหมดแล้ว ขยายหมู่บ้านออกมาข้างนอกค่ะ ไม่ได้มาถนน สายนี้นานแล้วเนาะค่ะ
ถึงแล้ว
อ๋อถึงโรงงานจะถึงโรงงานต้องโรงงานทำรองเท้า โรงงานทำรองเท้านะคะเนาะเนี่ยใกล้หมู่บ้าน บริษัท เอส ซี เอส ไพฑูรย์ บริษัททำรองเท้าโอ้ขยาย จะเลื่อนมาหลายแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็จะเข้าบ้าน เข้าหมู่บ้านอะไรนะ ก่อนที่จะถึงบ้านกระเดื่อง
มีหลายบ้านเลย
เดี๋ยวดูชื่อหมู่บ้านก่อนเนาะค่ะเนาะไม่ได้มานานค่ะก็จะ ลืมเนาะค่ะเนาะ ว่า สมัยก่อนถนนเป็นถนนลูกรังเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
บ้านอย่างเดียว
ตอนนี้เป็นถนนทาง สายดำลาดยางเนาะ ข้าว ฝนก็ตก เขา เขาเขาข้าวแดงเลยค่ะพี่น้องต้นเขาเหี่ยวแดงเลยค่ะ เหมือนกันค่ะเหมือนกันแล้งเหมือนกัน แต่ที่หมู่บ้านบ้านสายบัวบ้านเจริญสุขตำบลเจริญสุข ข้าวเขาอุดมสมบูรณ์ค่ะฝนตกดีมาก อันนี้ก็เหมือนกับบ้านถาวรแหละค่ะ เข้าหมู่บ้านอะไรหนออ่านชื่อก่อนบ้าน แต่ก่อนก็จำได้เนาะเฮาบ่ได้มา บ่อยก็เลยจำบ่ได้พี่น้อง ก่อนที่จะเข้าหมู่บ้านกระเดื่อง
สแกน
บ้านสแกเหรอไม่สแกเขา ไปข้างใน บ้านสนวน เข้าหมู่บ้านสนวนแล้วค่ะ หมู่บ้านสนวนสนวน บ้านสนวน เป็นหมู่บ้านที่ไม่ใหญ่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเข้าเขตหมู่บ้าน บ้านกระเดืองแล้วค่ะ หมู่บ้านกระเดือง แต่ก่อนตาเหมียวเป็นสาวนี่ นั่งรถโดยสารมาเด้อค่ะ มานางรอง เป็นถนนลูกรังหมดเลย บ้านกระเดืองหมู่บ้านกระเดืองออกจากหมู่บ้านกระเดืองนี่มีทุ่งนาเนาะ ขั้นกลางระหว่าง บ้านผักหวานค่ะ นี่เข้าเขตบ้านผักหวานแล้วเด้อนี่ วันนี้เหมียวเดินทางไปซื้อ อาหารไก่ที่นางรองค่ะ ไก่พันไข่ บ้านผักหวานจ้า อันนี้เอ่อจะเลี้ยวซ้ายไปนางรอง สี่แยกวัด โพทรายทองใช่ไหม
ถ้าผมรถใช่
วัดโพธาราม ใช่ วัดโพธาราม โอ้ย ขอโทษด้วยค่ะจำผิด วัดเก่าวัดแก่วัดบ้านเกิดพ่อค่ะ ปู่ย่าอยู่ที่นี่เนาะอาศัยอยู่ที่นี่ วัดโพธารามบ้านผักหวาน ขอโทษขออภัยด้วยค่ะจำชื่อวัดผิด ออกจากนี้ไป เรื่อยๆพี่น้อง แถวนี้ข้าวอุดมสมบูรณ์อยู่ค่ะเพราะว่าฝนตกได้ค่ะแถวนี้ ข้าวอุดมสมบูรณ์อยู่ น้ำก็จะมาจากเขื่อนค่ะพี่น้องคะฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือเนาะ อันนี้น้ำลำห้วยลึก เป็นลำห้วยตื้นหมดแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ป่าต ล หมู่บ้านข้างหน้านี่ก็จะชื่อหมู่บ้าน บ้านจะบวกค่ะพี่น้องค่ะ เป็นหมู่บ้านจะบวกจ้า เลี้ยวขวาสี่แยกเลี้ยวขวา สี่แยกบ้านจะบวกเลี้ยวขวาไปนางรองค่ะอำเภอนางรองเลี้ยวซ้ายก่อน ซ้ายว่าง ขวาบ่ว่างอึ๊บ ขวาบ่ว่าง ข้ามมอไซค์ซาเล้งค่ะ มอไซค์มาได้เฮากับไปหั่นล่ะ โอ้พี่น้องตอนนี้พี่น้องข่อยตอนนี้ พี่น้องบ้าน จะบวก บ้านหมู่บ้านจะบวกเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ หมู่บ้านจะบวก ลงหม้อไปได้บัดนี้ เข้าเขตเทศบาล มันจะบวกนี่เป็นเขตเทศบาลนะคะเทศบาลนางรอง อำเภอนางรองจ้ะ ตอนนี้เข้าเขตอำเภอนางรองแล้วไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะค่ะพี่น้อง จนกว่าจะถึงร้าน อาหาร สัตว์ค่ะ ทุกครั้งเนี้ยก็จะ นั่งรถข้ามเขาเนาะค่ะเนาะมาถนนฟากเขาค่ะ แต่วันนี้เปลี่ยนเส้นทางการเดินทางค่ะ เบรกก่อนเบรก โอเค เอาว่าไปหัวอาหารไก่ก่อนบ่ สิไปใส่ ว่าไปเอาหัวอาหารไก่ก่อนแล้วปลาก่อน ก็ต้องยูเทิร์นคือเราเออ เอา เอาไปเอาปลาก่อนก็ได้ แล้วยังกลับมาเดี๋ยวมาทางนี้แล้ว อ่า ก็อัน พี่ออก
งง
ยะ
อ่านแล้ว
คนขับงงเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เลี้ยวขวาจ้าเลี้ยวขวา เบรก ซ้ายว่าง ขวายังไม่รู้ซ้ายก็จะมอไซค์ค่ะ ขวาว่าง อ่ามอไซค์แหม แซงกันดีครับพี่น้องเอ้ยมอไซค์ครับ บ่เบรก อันนี้เป็นโรงเป็นนั่น เป็นเขตนะคะเนาะ โรงเรียนอนุบาลนางรอง สังฆกิจ ถ้าเป็นเขตมันก็ต้องอยู่นู้นออกไปทางถนนสายไอ้อะไรนะหนองกี่เนาะค่ะ แต่ก่อนเขตก็อยู่นี่แหละค่ะเขตเขาเรียกเขตอะไรอะเขตของราชการอะ ทำอะไรกัน ตรงไป รถคันนี้แหมจอดแยกสีแดงดีมากเลย ทำให้อ้ายออกมา ไปนู่นไปเลี้ยว เลี้ยวตลาดเลยเนาะโอเค อ่าเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าตลาดสะย่ามาเนาะค่ะเนาะไปเอาปลาก่อนค่ะ คนขับรถคนพามาเอาปลาก่อนค่ะเพราะท่านไป ร้านค้าอาหารเนาะค่ะ มาเอาปลาที่ตลาดก่อนมีนัดกับปลาด้วยค่ะ พ่อค้าเพิ่นโทรไปบอกให้มาเอาปลาเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ โอเคขอบคุณนะคะที่รับชม วิดีโอบ้านเหมียวชาแนลขอบคุณน้ำใจงามจากเพื่อนที่ดีมิตรที่ดีทุกคนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีจ้า ถึงแล้วจ้าบ้านนี้เนี่ย ก็จอดตรงแถวนี้ก็ได้เฮ้ยไปจอดคน ที่หมองเขาอ่ะ จอดทางพุ่นละ เท่านี้เลยถึงที่มา นี่ พอกรุณาดับเครื่องด้วยครับ